วันนี้มีลูกค้าเอารถมาส่ง นะฮะ โอ้ยยังจะถือแดดดิ ขับมาใส่ครับ สุวรรณภูมิ นี่ สุวรรณภูมิ สีเหลือง อ่ะมิตซูไทยเบนซ์ครับ มาดูกันคันนี้ว่ารายละเอียดยังไง มายังไง ป้ายมาจากสระแก้วไปเลยนี่ ขับมาจากสุวรรณครับ ไฟเบรกไฟถอยออก ถอยอีกถอยอีก อ่ะรถทำสีมานะครับ ตัวนี้เป็นสีน่าจะไม่ตรงกับเล่มนะ มีล้อแม็กด้วยครับ ยางก็พอได้อยู่
เขาซื้อรถคันใหม่มันเขาว่าไงผมขายให้
บ่
ก็เลยเอามาขายให้เขาเลย
โอ้เล่มชุดโอนครบบ่ เหมือนพ่นสี
มันทับประเด็น
เออไอเขาอาบน้ำ พ่นเลย พ่นทับเลย
อ่า
โอ้ครับผมเช็คเลขไว้แล้ว
ตรงเบิดมันบ่ แต่สีบ่ตรงเนาะ สีปกติสีน้ำตาลมาเนี่ยเขาว่าพ่นสีดำใส่ แล้วก็บินนายประหยัด ภาษีขาดปีหนึ่ง ชุดโอนเล่ม ครบ อันนี้ครบบ่อันนั้นเพิ่นมาอย่างมาฮับบ่
มาครับ
โอ้ อะไรนี่ปีใดนี่
58บอกก็มีอย่างนี้ที่มันหาแล้วมันนี่อย่างนี้
68
นี่เด2025
8ครับปีหน้า
2025ตอนนี้ปีหน้า โอ้ไปเห็ดสีมาไปเฮ็ดเบียดอย่างมาเนี่ย
จ้าเขาครับเขา
แอร์เย็นปะ
แอร์เย็นครับ
แอร์เย็น โอ้นี่สีเก่ามันเขาไปรับ
แอร์กับพ่อไหนเขาหรอกครับผมขี่มาตอน วัน
โอ้
เติมน้ำมันมากรถน้ำมันครับ
น้ำมันไม่มีแก๊สไม่เติมแก๊สไม่โดมแก๊สนะ เป็นเกียร์ออโต้ ภายใน โอ้ย หมายเลขเครื่องเครื่องโชว์รูปเครื่องโชว์ไม่รู้เป็นอะไร แอร์ก็เย็นอยู่ครับ บอกก็ไม่ยี แหมคำเราตากผ้าไว้หลักเราตากผ้าบ่ได้มาค้ำเนาะนี่ นี่สีเดิมสีเทาเอ้ยสีน้ำตาลนะครับ เขารูปสีมา ราวตากผ้าครับตัวนี้ไม่ใช่ค้ำ โอ้แสดงว่าหามาจากนี่ด้วยนี่
งานที่เขาครับ
หามาเลย
แล้วมันก็ดีๆอย่างครับ
แชมป์เฮ้ยไม่ใช่ไทยเบนซ์ เครื่องหัวฉีด สระแก้วอ่ะมีเล่มมาค่ะ ใครหาอยู่พระอาจารย์ดับแล้วสตาร์ทไหมนะ วงไรพาวเวอร์ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีตรง
รับลงมันบอก
แบตไหลวะ โอ้เกียร์โต เป็นไง ใดน่าจะมีปัญหา โอ้ยไอ้นั้นน็อตมันบ่แน่น
ฮะ
มันบ่ขันน็อตตัวนี้ น็อตใดมันบ่ขันตัวนั้น แน่นบ่
ที่แม่น
มันเลยบ่แน่น
เขาว่าเขาก็ขายคันนี้เลย
บ่ รถยัง
เทียบอาเขาก็บ่สอมเหมือนกันเขาก็ขายมันเป็นผู้รถ
โอ้
มันบ่คุ้มของอะไร
แน่นครับ นี่ภาษา พอคอ เอา รถอาบสีมาแบบว่าไม่ได้ทำสีนะเป็นพ่นทับเลย นะ แต่ดูไกลได้อยู่
มันซื้อมาบ่ทันพอปีเขาตัวขายมันมา
บ่
39,000เพิ่นรถอีกคันหนึ่ง
เอารถให้เขาอีกคันหนึ่ง เทิร์น39,000เอารถยังให้เขา
เอาอีค่าให้
เอาอีกค่าให้แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก39,000ขึ้นโอ้ คนคือเอาสิเด้
มันบ่ถึงนะครับที่แรก
ว่า
ผมก็เลยไปซื้อยารีดเลยครับ
โอ้ คนสระแก้วเนี่ยบอกมาให้เจ้าของเนี่ยบอกด้วยว่าเขาซื้อมาต่ออีก
เป็นหมู่พวกเขาครับ ซื้อมาตอนนี้
แสดงว่ารถคันนี้ ซื้อมาในราคาอยู่ประมาณ40,000กว่าหรือ 50,000ประมาณนี้
ประมาณนั้น ผมก็เลยว่ามันบ่ได้หรอก
บาทวะ
ซื้อเขาซื้อมันซื้อศาสตร์
เอาไงเขียนสัญญาซื้อขายให้เพื่อนแล้ว อันนี้ราคาคือคุยกันมาแล้วนะฮะ ก็ ล้อแม็ก4ล้อล้อแต่ง กระจก สวิกเสีย ทั้งหมดเลยนะฮะขึ้นลง
คนลงเลย
ฮะ
ลง
โอ้นี่อันนี้กดบ่ นะ
ลงเลย
แม่มันลืมบ่
นะผมลงเรียก
บ่แม่กระจกลืมบ่มันเลยบ่ลง สายมันแน่นบ่สายบวกไหมเจ้าซ่องบ้างนะจะเป็นสร้างไหม สายบวกมันบ่แน่นบ่เจ้าเบิ่งมันเพราะว่ามันอยู่ในไดไหม อยู่ในตู้ไดไหม แต่เตอยังก็บ่ออกเด้ ไปเลี้ยวออกอยู่ จะเห็นปะตู้ได
มันฮ้อนด้วยครับ
บ่
สายบวกสาย
ไฟออกครับ โอ้ 50,000 กว่า เครื่องเสียงไม่รู้ว่าดังไหม โอ้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าบ่หรือผู้ใดเนี่ย แอร์ก็ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่แต่แอร์เย็นอยู่ครับ
นี่ครับ
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าติ
เป็นเด็กน้อยครับ
เด็กน้อยติ
บ่ได้อยู่บ้านเนี่ยครับซื้อมาให้พ่อแม่ขี่ไหม
อ๋อคือเด็กคนเด็กน้อยอยู่กรุงเทพ
ครับผม
บ้านนี้เขาเลยว่า เขาจะขายรถก็เลยซื้อมาให้ทางบ้านใช้
ครับผม
อ๋อเขาว่าเป็นเบนซ์บ่หรือจังไหน
ฮะ
เขาว่ามันเป็นเบนซ์บ่เขาซื้อแพงเลย
เอา มันบอกว่าเป็นของเขาน่ะที่บอกเป็นมิตซูไทยเบนซ์เหรอมั้งครับ
บ่ มันได้ยินแต่เบนซ์เบนซ์บ่โอ้เบนซ์เบนซ์แล้วซื้อเลยที่50,000กว่าติ ประมาณ50,000กว่า เอาใครหา อยู่เอ้า เศรษฐีเรือนทองเนี่ยมัน เห็นติดรถหลายคันอยู่ ที่ไปที่มายังไงนะฮะลองคอมเมนต์มาหน่อย เศรษฐีเรือนทอง คันนี้ก็ขายครับอยู่หนองแปนนะครับคันนี้นะหนองแปนอยู่ร้านมาวินเชียงกง นะฮะใครจะไปปั้นต่อก็ลองมา ดูนะฮะ ปั้นต่อไปขี่เล่นนะฮะ โอ้น้ำยาแอร์ตีมเลย